เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับ game Ori and the Will of the Wisps กันใน part ที่ 11 โอเค part นี้เราก็ต้องไป อีกครึ่งหนึ่งของ map เนาะเราต้องไปข้างล่าง เพื่อเปิดไปไหนไม่รู้อะ แต่เราต้องไป ก็หลังจากที่ part ที่แล้วเราเดินมาครึ่งหนึ่งแล้ว ก็เดินไหนก็ไป ครับเดี๋ยวนะทำไมมันปิดอ่ะ อ๋อใช่ใช่เราต้องลงไปข้างล่าง เราได้ท่านี้มาแล้ว โอเค เราได้ท่าเดี๋ยว มีตุกเอ้ย อ้า มา <laughs> ผมเกลียดพี่อะ อย่ามายุ่งกับผม แป๊บนึงนะ โอเค เราต้องรีบไปแล้ว แต่มันจะนานเกินบอส part หน้าเดี๋ยวต้องไปสู้กับบอส โอ้ย มา โอ้ย อย่านะครับ อย่ายุ่งกับผม อ๋อเจ็บ เอาหวัดดีโมคุ จ๋าครับ ใช่ นี่เหรอ อย่าบอกนะว่ามันต้องเป็น อย่างเงี้ย ไม่ใช่เหรอ มันต้องเอาไปไหนอะมันต้องยิง เนี่ยโอ้โหโคตรสุด พี่ขอใหม่โอ้ย โอ้โห สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้โอเคได้แล้วได้แล้วโอ้โห โอ้ มันต้อง มา ถึงไหมเยี่ยม เปิดประตูแล้วโอเคเราสามารถไปตรงนู้นได้แล้ว ทางนี้ไปไหนเอ่ย ปั๊บ วัดตกไป โอเค ทางนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้ยเจ็บ โอ้ยเอ้ย เออ ว้าตกหล่นทำไอ้ตกตัวนะ จะบอกต้องชาร์จอะ ชาร์จปะ ไม่ได้อะ เราต้องหาท่าพวกทำลายทรายกับทลายนี่ใช่ไหม หาจากไหนแล้วทีนี้ เออ ต้องชาร์จขึ้นไปใช่ไหมได้ อืม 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 โอ้ย โอ้ย แป๊บนึงนะ โอ้ยต้องใช้ ชาร์จไม่ได้ด้วย โอ้ย มันต้อง โอ้ย มันต้องชาร์จคัก โอ้ยเอา สมาธิสมาธิ เยี่ยม แล้วไงต่อ เปิดจุดเทียนแล้วไงต่อ อ๋อเจ็บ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  จะเอางี้กับผมใช่ไหม จะเอางี้กับผมใช่ไหม ผมไม่เคยฆ่าพี่เลยนี่ผมไม่เคยฆ่าพี่เลยเอ้ยโดนดิ อือ ข้ามไม่ได้อะ อ่ะไม่ได้เว้ย ไม่รู้ เดี๋ยวนะบอสเลยปะเนี่ยอย่าพึ่งนะโอ้ยเหี้ย โอ้ต้องสู้กับมันเหรอ โอ้ยเจ็บเจ็บ เอา โอ้โห โลแตกงี้ก็เสร็จผมดิเอาเดี๋ยวมานาหมด เวนเฮ้ยแมวตัวนี้ โอ้ย โอ้เจ็บเจ็บ มานาไม่มี โอ้วัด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  ไอตัวข้างบนก่อนเดี๋ยวไปตรงโอ้ย เฮ้ย โอ้ย มามามา มา โอ้ยเจ็บ มานี่ อ้าเดี๋ยวดิมานาไม่มี มานาไม่มี โอ้ยตกตัว บ้าบอ ขอมานาหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้ยก้อย จะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้ ตีข้างล่างแอะแอะแอะ เราจะไม่ยอมแพ้เข้าใจปะ มันสายจะเอาสักตัวก่อนนะ เดี๋ยว ข้างหลังมีมะนาวให้ผมเก็บไหมไม่มีด้วยไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไง ต้องมีมะนาวให้ผมเก็บสิ มา น่าจะพร้อมแล้ว เป้าท้ายแล้วนะ มา โอ้ มา ว้าว มามามา เอ้ยโหโดนโดนโดน วัดวัดวัดไปหากำแพงไปหากำแพงไปหากำแพง โอ้ย โอ้ย มา เอาเลย โอ้ยมาสิมาสิมาสิ อย่านะ อ้าว โอ้ย ขวาจัดโอ้ย มานาผมโอ้ยอย่านะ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 โอ้ยอ้าว โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ไปค่อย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 เลาะค่อยค่อยเลาะค่อยค่อยเลาะค่อยค่อยเลาะอ้าย ตกใจ ตกใจ เออ โอ้เดี๋ยว เออ แหม เออ เฮ้ยฉุนเฉียว อ่ะ แล้วขึ้นไงทีนี้ อ๋อ โอ้โถ อืม อ่าอืม อืม อ๋อเดี๋ยวมันไม่ขึ้นมา โอ้ยไอ้ตกมานาหมดด้วยอ่ะต้องลงไปเอาเหรอ แถวนี้มีมานาไหมเจอแล้ว โอ้ย มาขอยหน่อยขอยอันนึงขอยอันนึง ขอยอันนึงดิ มาเร็ว มาเร็ว เยี่ยม ปีนได้ปีนไปก่อน ปีนได้ปีนไปก่อนมา มา โอ๊ย อันดวงเล็กไปมันไม่นับอ่ะเนี่ย เยี่ยม เออ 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 โอ้เจ็บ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  ว้ายทำไม เจ้างี้กับผมเหรอ ผม ไอ้โดดไปโดดมาอยู่ได้ โดดไปโดดมาอยู่ได้ เออโดดไปโดดมาอยู่ได้ มา เดี๋ยวถึงยอดเขายังเนี่ย โอ้ยใกล้ถึงแล้วแต่ว่า โอ้ยมันแค่13-16 นาทีเองอะ อาจาโอมายา1 2เฟียบ มันจะเจอบอสแล้วอะ เอาไงอะถ่ายเลยปะ ต่อเลยไหม เอาเลยปะ ไหนๆก็มาแล้ว เอาฮิวไม่ได้ อ้าวมันเดินอันนี้มัน cutscene แล้วนะ โอ้ยเจอนกแล้วเหรอ อะไร ว้าวเจอ Eye of the Forest แล้วอันที่4เยี่ยม ครบแล้วดิ1 2 3เยี่ยมมาเข้าสู่ตัวพี่ที่ก่อนน้อง What ว่าแล้วมันต้องไม่ราบเรียบขนาดนี้ บักกันนะ โอ้แต่มันเท่มากเลยอะ ว้าย ต้องวิ่งเหรอ โอ้ต้องวิ่ง โอ้วิ่งดิ อ๋อโอ้ยเดี๋ยว พี่แล้วพี่ทำอย่างนั้นแล้วผมจะไปยังไง โอ้ โอ้ย มา เงียบ โอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่านะ โอ้ยอย่าอ๋อ เออ เออโดด เออ โอ้ยเดี๋ยว ไอ้โดดไปดิโดดไปเอ้ยโดดลงโดดลงโดดลง โอ้ย กูจะบ้าตาย โอ้ยโดด เอา อย่าอ้อย โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยไอ้ โอ้ยอย่าเอา รอดแล้ว เปิดดวงตาของคุณ เปิด for the ความทรงจำแห่งป่า and with me me with me ว้าว you order จ้ะ นึกว่าต้องสู้กับบอสแล้วเนี่ย สปิริตใหม่ Return จะเล่า ความทรงอะไรนะอดีตเหรอใช่ไหม ว่าเกิดมาได้ยังไงเจ้านกไอ้แป๊กแก เธอ อย่าบอกนะอีกฟองหนึ่งใช่บุคุโร่ปะ อันนี้แค่คิดแต่ว่าทำไมตัวไม่เท่ากัน ผมละสงสัย โอ้ย ยังเดินไม่ได้ แต่ทำไมตัวออกมาเป็นอย่างเงี้ย กรรมพันธุ์หรืออะไรอย่างงี้ปะ หรือวิวัฒนาการ แต่มันเท่ดีนะ อืม เห็นแสงเหรอ อืม อ๋อ ตอนอย่าบอกนะไอ้พวกอย่าบอกนะ ว่าย้ายถิ่นฐานเพราะตอนแรกๆมันอธิบายว่า ไม่มีนกฮูกเหลืออยู่ในดินแดนนี้แล้วอ่ะ โอ้ มุคุโร่ทั้งนั้นเลย อืม สงสัยใครรู้ อ๋อ What โว้ อ้าว เฮ้ยทำไมดุจังอ่ะ โอ้ย ทำไมดุจังอ่ะ ถูกกีดกันอย่างนี้เหรอ แล้วก็เลยแบบเข้าสู่ด้านมืดอย่างนี้ป่ะ อ๋อ หืม ฝนตก Not and ไม่สามารถ หวนคืนอะไรนะจิตใจหวนคืนกลับมาได้แล้ว เธอ หัวใจเธอ ดั่งหิน เป็นไปได้ นายอาจจะสามารถพาฤดูร้อนกลับมาที่นี่ก็ได้นะ ฉันต้อง ฝันไปฝันต่อแล้ว Memory of the yeah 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 ต้องไปที่ใด โอ้ย ผมต้องไปถึงนู่นเลยเหรอเฮ้ยเรามีแกนวาร์ปอยู่ เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยววาร์ปไปตรงนู้นแล้วค่อยไปตัด part ตรงนู้นดีกว่าปะ โอเค โอเค งั้นเป็นว่าผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า part หน้าจะเป็นเช่นไร เราจะทำยังไงกันต่อ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ